พูดใหม่อันนี้ตอนนี้ชาโมนิกนะครับหิมะตกอ่ะเร็วๆออกมาก่อนมาก่อนเก็บภาพเก็บภาพ โอ้ยสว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 ย แต่เมื่อคืนเขาพยากรณ์นะว่าตอนสามทุ่มนะแต่สามทุ่มยังไม่ตกใช่
ใช่แต่ว่าเราสามทุ่มเราออกมาดูแล้วยังไม่ตก โอ้ยสวยงามมากเลย
นี่นะครับสวยงามมากโอ้ดูสิ สวยมากชาโมนิกประเทศอะไรคะ
ชาโมนิกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ฝรั่งเศสค่ะ
เออ พูดผิดอีกแล้ว
อืมโอเค
เพิ่งตื่นนอนมาเจอหิมะตก โอ้ยประทับใจ คือทริปนี้เราอยากจะไหมเจอหิมะจริงๆนะ แล้วเราก็ได้
อืม
เร็วๆรีบไปเปลี่ยน
เจอ
อืม
เสื้อผ้า
เขาบอกตกอีกแป๊บเดียวประมาณสิบนาทีนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็ปากซีดหน้าจืดอย่างนี้นะคะก็เพราะว่าตื่นเต้นมากเลย
อืม อืม
ตื่นนอนมาก็เห็นหิมะตกแล้วนะคะ เป็นอะไรที่แบบ Amazing มากเลย แต่เมื่อคืนเนี่ยเย็นมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูสิคะเนี่ย
อืม
แล้วตกอยู่สิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรีบ
อืมอืม
เออ
โกยสิโกยโกยโกยหิมะตรงขอบอะ
น่ารักอะ
โกยมาที่มือเอามาให้ดู
โอ้เขาบอกหิมะมันกัดมือเนาะ
ไม่กัดไม่กัดถ้าเป็นหนูอย่างนี้ไม่กัด เออเห็นไหมครับนี่เป็นละอองเลยนะ
เห็นไหม เป็นละอองเนี่ย
อืม
น่ารักอ่ะ
มีจนได้นะมีจนได้
โอ้ยดีจนได้ดีจนได้ดีใจจังเลย
อื
ยะ
ม
ยะฮู ฝั่งนู้นได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยินฟังอยู่
ฟังอยู่เปล่า
ไปเดินไปเดินไปนู้น
คะ
หนาว
หนาวเช้านี้หิมะตกใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมสวยมากเลย
อืม
ที่เมืองอะไรคะ
ชาโมนิกประเทศฝรั่งเศส
ชาโมนิก ชาโมนิกประเทศฝรั่งเศส
แต่ของเขาแม่นนะเขาทำนายว่าคาดว่าหิมะจะตกสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
ต่อ
อ่าฮะ
ไหมแต่
ใช่
อ่าฮะ
เมื่อคืน
ใช่
ตกจริงๆ
มันจะออก
ก็
อืม
อีกสามชั่วโมงไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้อง
บอกแล้วว่า
เออ
รีบยังอยู่ถึงเก้าโมงเช้า
เออ
อ๋อโอเค
สามสิบสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์รีบแต่งตัวดีกว่า
อืมอืมอืมไปหาอะไรกิน
มันยังโอเคอยู่
นะ
อืม
ดีใจจังเลยแวว
เย้ ได้เจอพอดีเลย
อยากเจอไงคนข้างๆอะอยากเจอมาก
ใช่
นะสวยมาก เดี๋ยวเปิดให้ด้วยนะ สวย เออสวย
ตื่นเช้ามาเจอหิมะแบบนี้นะครับสองต่อแทบกรี๊ดนะครับสวยสวยมากๆครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถมาที่ตรงนี้นะคะเขาจะเอารถเข้า
อืม อ่าฮะ
ขึ้นรถไฟ
ไป ขึ้นรถไฟ
คือรถไฟไปเลยเป็นโบกี้รถไฟเลย
ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
นะ
คือ
จริงเหรอ
รถรถขึ้นเรือ
ยังไง
จ้า
อ่าแต่
บ้านเราบ่อยแล้วอืม
อ่าบ่อยแล้วแต่เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่
อ่าฮะ
Festival is hard not ประติดเ
รถ ขึ้นรถไฟอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ใช่รถธรรมดาด้วยนะรถตู้ขนาดใหญ่ด้วยนะ
ไปอีกเมืองหนึ่ง ใช่ เดี๋ยวเราดูนะคะ ว่าอุโมงค์เขาจะกว้างแค่ไหน
พี่เอี่ยวเขารับได้รถใหญ่สุดขนาดไหน
ปั่นรถบัสได้เลย
รถบัสก็ได้พี่ต่อ
อ๋อรถบัสก็ได้เหรอ
โอ้
ใช่
โอ้ my god
โอ้ โอ้โอ้ my god
แล้วตรงนี้เรียกว่าอะไรพี่ลาบ
แกเนี่ยเห็นไหมพ่อแมทซี
พี่ลาบตรงนี้เรียกว่าอะไร
อะไรก๊อปเป็นสไตล์
คอปเบนสไตล์
ก๊อปก๊อปเป็นสไตล์
อ๋อคอปเป็นสไตล์
คอปเบนสไตล์
เห็นไหมครับก็จะมีมอเตอร์ไซค์ก็ได้รถบัสก็ได้รถ
อืม
นี่ไง
อืมอ
บ้านก็ได้รถบรรทุกก็ได้
เส้นนี้ได้
เห็นปะ
ืม
แต่ถ้าเส้นไปอันเดอร์แมทตรงไปลูเซอร์ที่เราไปที่เราพักวันถ้าตรงไปอีกก็เป็นอย่างเงี้ยแต่รถใหญ่ขึ้นไม่ได้นั่นน่ะ
อืมอืม
เห็นไหมเนี่ยฝั่งขวามือนะครับรถกำลังออกมา
อื ม
เดี๋ยวเราดูนะว่า
อันนั้นได้แต่รถเราได้อยู่
จะ Amazing ขนาด
เออ
แต่เป็นรถบัสไป
ไหน
อืม
ไม่ได้
ขึ้นรถไฟค่ะ
ยังไงเขากำลังลงฝั่ง
อ๋อนี่ไง
เขากำลังลงเดี๋ยวเราขึ้นต่อ
แล้วเราก็นั่งอยู่ในรถนี้เลยใช่ไหม
อ๋อ รถ
แมนแล้ว
ก็มัน
เออ
มันรถไฟมันมันเป็นมันรางรางเหมือนรางขนของเนี่ยต่อ แต่
อ่า
ชี้ไปไหน
ว่ามีแค่หลังคา
พี่ต่อ
ชี้ไปไหน
นั่นไงฝั่งนั่นไงเนี่ย
เขากำลังลงคือ
เขาเดินออกมา
นี่ไง
ลงนะเขากำลังออกไงเพื่อที่ไล่เรา
เธอบอ
อืม
ขึ้น
กว่าฉันชี้ไปไหน
อืม
เธอไม่เห็นแล้วนั่นเหรอรถไฟที่เราจะขึ้น
อืม เห็น แต่คราวนี้เดี๋ยวรอเรารอเราเข้าไปก่อนไง
ไม่ต้องรอเวลา
ใช่
โอ้โห ต้องรอยาวๆเลยทีเนี้ยเพราะว่า
นะ Amazing มาก
ไม่ยาวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
เดี๋ยวค่อยไปดู detail ข้างใน
ยาวไหมคะ
แป๊บเดียวทุกยี่สิบนาทีออก
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พี่ลา
ยี่สิบเก้า ห้าสิบจีซะพันสอง
พันสองกี่คนก็ได้ในหนึ่งรถ ใช่ไหมกำหนดไหม
ก็ได้
เขาเรียกเขาเรียกเป็นคัน
เพื่ออะไรเหรอรับเพื่ออะไรเหรอ
คณะเป็นคันมีกี่คนก็ได้
ทำไมเราไม่ขับรถไปเอง
ก็คือละ
มันจะไกล
ขับรถก็ต้องอ้อมกลับไปทางมองเทอร์
อ้อมกลับไกล
เออ
ที่เราอยู่วันแรกเอ้ยที่เราอยู่ปราสาทชินเราเห็นไหม
อ้อมไปกี่
เออ
แล้วก็อ้อมไปเบิร์นบวกอีกสอง
ชั่วโมง
อ
ชั่วโมง
สองชั่วโมงถ้าเราไปทางนู้น
ืมเท่ากับประหยัดเวลาไปเยอะเลยไง
แล้วถ้ามาทางนี้สิบห้านาที
สิบห้านาทีทะลุถึงเลย
เออโอ้โห
เออทางนี้สิบห้านาที
นี่เราสิบเจ็ดนาทีอันนี้
นะจากห้าหกชั่วโมง
สองต่อเดินทางบนรถไฟนะครับ แต่ขึ้นรถแห่ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ข้อเสียอย่างเราจะเปิดกระจกไม่ได้แค่นั้นแหละเพราะว่าข้างในมันจะมีกลิ่นกำมะถันค่อนข้างแรง
อืม อืม
ก็เลยต้องปิดกระจก
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าหนาวบางทีรถเล็กๆรถเรานั่งอัดกันสี่ห้าคนหกคน
อืม
แต่รถใหญ่เรายังโชคดีหน่อยเพดานสูงใช่ไหมล่ะก็สบาย
อืม
รถไม่เยอะเท่าไหร่
มันมันจันเอง
ปกติรถต่อยาว
มันจัน
กินกินกิน
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้วนะคะ
คืออะไร
อ้าวอ๋อ อืมกำลังจะถามว่าสรุปเราก็ต้องขับไปบนรถไฟเนี่ยนะ
ไม่เดี๋ยวก็หยุดครับผม
ไม่ต้องขับรถไฟ
ไม่ใช่เดี๋ยวหยุด
อ๋อ
แล้วก็จะมีครับ
นี่มันเป็นทางเข้า
เดี๋ยวเราก็
ต้องให้ผ่านเข้าไปในอุโมงค์ก่อน
ปัดปัดกันเข้าไปให้มันเต็มขบวนไง
เข้าไปในอุโมงค์ก่อน
ถ้ามันเต็มเขาก็ ปล่อย รถไฟก็วิ่ง
อุโมงค์รอชแบกนะครับ เป็นอุโมงค์รถไฟยาว สิบสี่จุดหกหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ เจ้าขบวนรถไฟที่ทะลุข้ามเทือกเขาแอลป์นะครับ ผ่านอุโมงค์ แต่สิ่งที่แปลกก็คือเจ้ารถไฟขบวนนี้นะครับ ไม่ได้มีไว้ให้คนนั่ง แต่มันมีเอาไว้ให้รถยนต์นะครับ ขับขึ้นไปจอดไว้นะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่า car train ครับ อยู่ระหว่าง สอง เมืองท่องเที่ยวสุดฮิตของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อย่างอินเตอร์ลาเคนนะครับ และเซอร์เมต โดยมันนะครับจะช่วยประหยัดเวลาไปได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยล่ะครับ สองต่อมาถึงทะเลสาบเบกัสซี่นะครับ เดี๋ยวซื้อตั๋ว ticket นะครับ แล้วเข้าไปชมทะเลสาบกันครับ
ตอนนี้นะคะเราเสียค่าเพราะเมื่อกี้รู้อยู่แล้วเนาะ
อืม อ่า
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ
อ่าฮะ
บูซี ทะเลสาบสีน้ำเงิน
เข้ามาข้างในกันแล้วนะครับ ทะเลสาบสีสวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวที่นี่กันด้วยนะครับ ทะเลสาบเบราเซ่นะครับ ทะเลสาบขนาดย่อมที่มีน้ำสีฟ้ามรกตใสมากๆนะครับ สะท้อนเงาของต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ ที่มักเปลี่ยนสีไปตามกาลเวลานะครับ ที่นี่นะครับยังได้ชื่อว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาเทรานะครับ ปลอดสารพิษที่มีคุณภาพที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยครับ
ไม่เห็นมีเลยต่อ
นู่นไงตรงเข้าไปดิก็จะเป็นร้านอาหาร นี่ไง ขวามือ
นู่นเลยเหรอ
นี่ขึ้นไปบนร้านอาหารนี่ไง
เป็นร้าน
นี่ไงที่มีบันไดอยู่เนี่ย
แน่ใจเหรอ
นี่ไงก็ร้านอาหารไง
ซึ่งในแต่ละช่วงปีนะครับ ป่าไม้รอบทะเลสาบนี้จะผลัดใบนะครับ และเปลี่ยนสีไปในทุกฤดูกาล ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเจอความสวยแบบไม่มีซ้ำกันเลยละครับ
โอ้ยมีปลาด้วย ปลาบึกหรือเปล่า
ที่แห่งนี้นะครับเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กนะครับ ซึ่งล้อมรอบไปด้วยป่าสน มีพื้นที่ประมาณ หกพันสี่ร้อย ตารางเมตรนะครับ และมีความลึกของทะเลสาบนะครับ เฉลี่ยเพียง สิบ เมตรเท่านั้นนะครับ นักท่องเที่ยวที่แวะไปเยือนนะครับ จึงสามารถมองเห็นพื้นใต้น้ำได้อย่างชัดเจนครับ
นะครับเดี๋ยวเรากินกลางวันที่นี่และนี่ก็เป็น ทะเลสาบนะครับบุนซีซี ป้าต้อยห่ออะไรคะ ไม่หนไม่หนาวยังห่ออยู่เหรอคะอ๋อรู้แล้วห่อแดดใช่ไหมคะ บุนเซเซ บุนเซซี
เรียนนะ
เบียนเซซี
Lake บูซีนะครับ มีที่ตั้งอยู่ในเขตแรนเนอร์โอเบรันนะครับ อยู่ระหว่างคันเดอร์เช็คนะครับ กับฟุติเคนนะครับ ไม่ไกลจากเมืองท่องเที่ยวหลักอย่างอินเทอร์ลาเคนและเมืองเบิร์นมากนักครับ
นี่ก็เป็นพาสต้านะคะ
ใช่
พาร์มาชีส
เราเอาเหยาะ
อืม
น้ำจิ้มเราไปเหอะ
อ่า ได้ได้แล้วก็นี่ก็เป็นสลัด mix สลัด
mix สลัดน่ากิน
ใส่น้ำมันไป
และนี่ก็เป็นพิซซ่าเลยนะอะไรนะชื่อแขกแขกอาบูดาบี
พิซซ่าวิส อาบูดาบีใช้พิซซ่าไก่กับผัก
อ่า พิซซ่าไก่
เดี๋ยวลองดูนี่สิมีแต่ มีแต่ชีสนะเนี่ย
อืมอืม
สั่งมาโดยเฉพาะเพราะว่าหญิงกินแฮมไม่ได้
อืม ยังไงเส้นนุ่มไหม
อืมถ้ามี พริกป่นนะ
นี่ไงกำลังหาให้
อืม
จะอร่อย
อืม
กำลังหาให้คิดว่าไม่ได้
ครีมชีสก็อร่อย
โอเค
คิดว่าไม่ได้เอาออกจากกระเป๋านะ
นี่ก็เป็นมื้อกลางวันนะคะที่เมืองที่เราจะไปเมือง
พกมาแบบ
ให้สองตอของเรานะครับ เพิ่มพลังมื้อกลางวันไปก่อนนะครับ และเราจะพาไปชมธรรมชาติที่สวยๆและสวยมากๆครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือน้ำตกชตาบากนะครับ น้ำตกความสูงร่วมนะครับ ประมาณ สามร้อย เมตร ที่ไหลลงมาจากโตรกผาสูงนะครับ ในเมืองในเมืองเราเทอร์บูเนนนะครับ มีความสวยมากๆครับ
เดี๋ยวขึ้นไปที่ไหนพี่เหี่ยว
อ่าเก้าเก้าสิบเก้าสิบห้าห้าสิบหรือเปล่าเก้าสิบห้าสี่สิบ เดี๋ยวดูดูที่ตั๋วก็จะบอกคนเท่าไหร่ ดูที่บัตร
Thank you ขึ้นไปที่ไหนพี่เหี่ยว
ขึ้นไปที่หมูแดงครับ
หมูเล่นนะหมูเล่นหมูเล่น ไป นั่งกระเช้าไฟฟ้าไปนะคะ
หญิงคนละยี่สิบสาม
อ่า
เก็บที่ตั๋วไว้ก็ได้จะได้รู้
โอเคถือไว้ก่อนค่ะไป
ยี่สิบสามเช้านี้ยี่สิบสี่
อ่าโอเคยี่สิบสาม ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่เป็นสี่สิบเจ็ด
ไม่ใช่ยี่สิบสามลบสิบสี่
อ๋อยี่สิบสามลบสี่เหลือ เก้า
อ่าเก้าค่ะ เก้า
ไป
แต่ของพี่สามยี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามกับแปด
อืม
สามสิบ
สามสิบเอ็ด ใช่
เฮ้ย
นี่ไงว่าไง
ล้าไปไหนล่ะ
ใช่
ซื้อเสื้อให้ผู้ชายได้นี่ค่ะเอี่ยวได้
ขึ้นทางนี้ครับ
ไม่เอี่ยวไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
พี่สั่งเอาแว่นกันแดดมายัง
ก็ไอ้โทรศัพท์พี่ก็ไม่ได้เอาไปเพราะว่าของพี่ต่อไปแล้ว
อ่าฮะ
โอเคพี่ต่อถ้าสมมติว่าจะลงมาแล้วก็ไลน์ผมนะ
ฮะ อ่าโอเค
ปล่อยออกไปจอดข้างนอกว่าจอดที่มันแพงจอดข้างนอกแล้วก็ลงมารับเลย
ได้ได้
เที่ยวไปกับสองต่อเทปนี้นะครับ ลากันไปกับเมืองเราชูบุนเน่นนะครับ และเก็บตกเมืองสวยๆเบลวอลนะครับ และพบกันใหม่ในเทปหน้าครับ
สวยนะ สวยมากๆพี่ต้อยอยู่ไหน
อยู่ที่
เบลวอล
เบลวอลส์นะคะ
อืม
แต่ว่าภูเขาตรงนู้นคือภูเขากินเดวอล
อ่าฮะ
นะคะ ก็คือขึ้นไปดูธารน้ำแข็ง
อืม
ต้องขึ้นจากที่โน่นนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คนมาเล่น
สกี ใช่
นั่งอะไรนะ
กระเช้า
อ่ากระเช้า
อ่า
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็สกี
อ่าฮะ
จริงๆเราอยากเล่น
ใช่
เราอยากเล่นอะไรนะ
ที่เป็นกระมังสไลเดอร์
ไม่ใช่สไลเดอร์
กระมังสไลเดอร์
ใช่ แต่ว่าเขาเปิดเที่ยง
เดี๋ยวเราต้องไปเล่นที่
เราก็ต้องไปเล่นที่อื่น
ซางมอริสหรือกินเดอร์วาล
ใช่ค่ะ อากาศเย็นมากนะ
ตอนนี้ลบสี่
ลบสี่ก็เย็นเพราะบ้านเรานี่สี่สิบองศา
อืม ค่ะ โอเค
หนาวจริงๆค่ะ
นี่เป็นบลูซีนะครับ ทะเลสาบสีน้ำเงิน มีปลาด้วย ค่าเข้าแปด ฟรังสวิสนะครับ ในนี้ก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ โอเค สวยธรรมชาติ
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะปลาคราฟ อ๋อไม่ใช่
ใช่ไหม
ปลาปลาเท้าใช่ปลาเท้า
ปลาเท้าปลาเท้า อืม
เนี่ย
น้ำแบบสีฟ้าเป็นสีฟ้าเลยนะ
ใช่
คือบรรยากาศมันจะต่างกับตรงนู้นเพราะตรงนู้นมันไม่มีเขา
อือฮึ
แต่เนี่ยมันมีเขา โอบล้อมอยู่
อือฮึ
นะครับ ก็ผ่านมาก็โอเคนะ ก็ถือว่าธรรมชาติร่มเย็นดี